สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเรื่องในวันนี้ ดิฉันขอแสดงความเคารพ และขอให้หัวใจของทุกคนได้พบกับความสงบ ขอให้เรื่องราวของเราในวันนี้ เตือนให้ระลึกถึงความรักกรรมและความจริงที่ไม่มีวันซ่อนเร้น ขอให้บุญของคุณคุ้มครอง และขอให้หัวใจของคุณเปี่ยมไปด้วยความสงบ สาธุ วันที่เธอกลับบ้านเร็วกว่าปกติด้วยลางสังหรณ์แปลกๆ เธอเดินย่องเข้าสู่ความเงียบงัน แต่เสียงครวญครางจากห้องนอนหยุดทุกย่างก้าว ภาพที่เห็นทำให้เธอแทบขาดใจ สามีที่รักกำลังกอดรัดอยู่กับผู้หญิงอีกคน และผู้หญิงคนนั้นคือน้องสาวแท้ๆในไส้ของเธอเอง การทรยศหักหลังที่โหดร้ายที่สุดในชีวิต ความสัมพันธ์ต้องห้ามที่ทำลายครอบครัวทั้งสองฝ่าย ความไว้ใจแตกสลายหมดสิ้นในพริบตาเดียว อริยาจะลุกขึ้นสู้และทวงคืนศักดิ์ศรีของเธอได้อย่างไร ร่วมติดตามเรื่องราวการแก้แค้นอันแสนเจ็บปวดได้ในคลิปนี้ วันนี้อริยากลับบ้านเร็วกว่ากำหนดเธอรู้สึกปวดหัวและวิงเวียนเล็กน้อยจึงขอลาป่วยกลับมาพักผ่อนที่บ้านนาฬิกาบนข้อมือแสดงเวลาบ่าย 30 นาทีแสงแดดสาดส่องร้อนแรงผ่านม่านหน้าต่างรถยนต์ของเธอจอดสนิทหน้าประตูบ้านดูเงียบสงบผิดปกติวิสัยปกติแล้วจะต้องมีเสียงของแม่บ้านเธอไขกุญแจเข้าไปในความเงียบกลิ่นหอมบางอย่างลอยมาแต่จมูกไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมประจำของสามีเธอมันเป็นกลิ่นหอมหวานอ่อนโยนของดอกไม้กลิ่นที่เธอคุ้นเคยเป็นอย่างดีกลิ่นน้ำหอมของอ้อมน้องสาวแท้ๆหัวใจของอริยาเริ่มเต้นรัวแรงขึ้น นมีความรู้สึกเย็นวาบแล่นผ่านสันหลังเธอพยายามบอกตัวเองว่ามันไม่มีอะไรบางที่อ้อมอาจจะแวะมาเอาของแต่ทำไมสามีถึงต้องปิดเงียบเช่นนี้เธอเดินย่องไปตามโถงทางเดินชั้นล่างทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยความประวัติประหารเสียงหัวใจเต้นดังกว่าเสียงฝีเท้าเธอหยุดยืนอยู่ตรงเชิงบันไดไม้โอ๊กเงี่ยหูฟังเสียงที่มาจากชั้นบนมีเสียงครวญครางเบาๆเล็ดลอดลงมา เสียงนั้นฟังดูอู้อี้และแผ่วเบามากมือของเธอเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งเธอค่อยๆก้าวขึ้นบันไดอย่างช้าๆพื้นไม้ส่งเสียงเอียดเบาๆทุกครั้งที่เหยียบเสียงนั้นเหมือนเสียงสัญญาณ เตือนภัยอริยาหยุดหายใจเมื่อถึงหน้าห้องนอนใหญ่เสียงกระซิบดังชัดเจนขึ้นกว่าเดิมเป็นเสียงของนนท์สามีและเสียงของผู้หญิงอีกคนความกลัวกลายเป็นความโกรธอย่างบ้าคลั่งเธอไม่ได้เคาะประตูหรือส่งเสียงเตือนมือที่สั่นสะท้านผลักประตูให้เปิดออกภาพตรงหน้าทำให้ทุกสิ่งหยุดนิ่งนนท์กำลังกอดร่างใครบางคนไว้แน่นร่างนั้นสวมชุดนอนสีขาวลูกไม้ใบหน้าของคนที่หันมาทำให้เธอแทบขาดใจมันคืออ้อมน้องสาวผู้เป็นเลือดเนื้อเชื้อเคื้อน้องสาวมองเธอด้วยสายตาตกตะลึงสุดขีดนนท์รีบผละออกจากอ้อมอย่างรวดเร็วแต่ภาพนั้นมันชัดเจนเกินกว่า จะปฏิเสธความเจ็บปวดถาโถมเข้าใส่จนหายใจไม่ออกอริยารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายดวงตาของเธอพร่ามัวไปด้วยน้ำตาไม่มีเสียงใดๆสามารถเปล่งออกมาได้มีแต่ความเงียบที่กรีดร้องอย่างน่ากลัว อริยายืนนิ่งเหมือนถูกสาปเธอมองภาพนั้นอย่างไม่เชื่อสายตาตนเองนนรีบดึงผ้าห่มมาคลุมตัวอย่างลนลานอ้อมเอาแต่ก้มหน้างุดน้ำตาคลอหน่วยความเงียบหนักอึ้งบีบอัดทุกอย่างเหมือนอากาศในห้องถูกดูดออกไปหมดอริยารู้สึกเย็นเยือกตั้งแต่หัวจรดเท้าแต่ในใจกลับลุกเป็นไฟโหมกระหน่ำภาพวัยเด็กของเธอกับอ้อมย้อนกลับมาน้องสาวคนเดียวที่รักและไว้ใจที่สุดสามีที่สาบานว่าจะรักภักดีตลอดไปทั้งหมดกลายเป็นเรื่องโกหกที่น่ารังเกียจคำว่าทำไมวงเวียนอยู่ในความคิดเธอพยายามจะพูดแต่เสียงไม่ยอมออกมาริมฝีปากสั่นระริกควบคุมไม่ได้ พ่อนนท์เรียกชื่อเธออย่างแผ่วเบาอริยาอย่าเข้าใจผิดเสียงเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นอ้อมตัวสั่นเทิมราวกับลูกนกเปียกฝนแต่สายตาของอริยาไม่ได้มองนนท์เลยเธอมองเพียงอ้อมน้องสาวของเธอน้องสาวผู้ที่ทรยศหักหลังเธอได้ลงคอความรักในอดีตเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังความเจ็บปวดทำให้ร่างกายชาไปหมดทันใดนั้นมือของเธอก็ยกขึ้นมานิ้วเรียวยาวชี้ไปที่ประตูทางออกไม่ได้พูดอะไรสักคำออกมาจากปากแต่การกระทำนั้นชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆเธอต้องการให้นนท์กับอ้อมออกไปให้พ้นจากสายตาของเธอนนท์พยายามจะก้าวลงจากเตียงเพื่อ ที่บายอริยาถอยหลังไปหนึ่งก้าวอย่างรังเกียจเธอส่ายหน้าเบาๆเป็นสัญญาณปฏิเสธน้ำตาที่พยายามกลั้นไว้ไหลทะลักออกมามันไหลลงมาเป็นทางเปียกชุ่มแก้มอ้อมร้องไห้สะอื้นออกมาอย่างไม่อายนนท์มองภรรยาด้วยความรู้สึกผิดเต็มเปี่ยมเขาไม่มีคำพูดใดๆจะแก้ตัวได้เลยอริยาปิดประตูห้องลงอย่างช้าๆเสียงปิดประตูไม่ดังแต่สะเทือนไปถึงขั้วหัวใจ เธอยืนพิงประตูหายใจอย่างติดขัดทุกอย่างพังทลายลงในพริบตาเดียวเธอรู้ดีว่าชีวิตหลังจากนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมความสัมพันธ์ที่สร้างมาถูกทำลายสิ้นเชิงคำสาบานรักถูกเหยียบย่ำจนไม่เหล ชิ้นดีเธอเดินเซไปที่ห้องรับแขกชั้นล่างสายตาเลื่อนลอยมองไปที่ความว่างเปล่าร่างกายของเธออ่อนแรงจนยืนไม่ไหวทรุดตัวลงนั่งบนพื้นพรมอย่างหมดสิ้นหวังมีเพียงความเงียบและน้ำตาเท่านั้นเป็นเพื่อนอยู่ในช่วงเวลาที่แสนมืดมิดนี้เธอไม่ได้รู้สึกโกรธอีกต่อไปแล้วเหลือเพียงความว่างเปล่าภายในจิตใจความว่างเปล่าที่มาพร้อมกับความปวดร้าว นนท์ยืนแข็งทื่ออยู่ในห้องความผิดหวังในตัวเองกัดกินหัวใจอ้อมคว้าเสื้อผ้ามาสวมใส่อย่างเร่งรีบเธอมองพี่สาวที่เพิ่งเดินจากไปความรู้สึกผิดท่วมท้นจนแทบคลั่งนนท์พยายามปลอบอ้อมด้วยความอ่อนโยนเขาบอกให้เธอใจเย็นและรออยู่ที่นี่ก่อนที่นนท์จะเดินตามอริยาลงไปด้านล่างเขารู้ว่ามันถึงเวลาต้องเผชิญหน้าความจริงนนท์เดินลงบันไดอย่างรวดเร็วเขามองเห็นร่างของอริยาที่มุมห้องรับแขกเธอนั่งตวงอยู่บนพื้นพรมสีอ่อนเหมือนรูปปั้นที่แตกสลายไปแล้วเขาคุกเข่าลงข้างๆภรรยาของเขานนท์เอื้อมมือไปสัมผัสไหล่เธอเบาๆแต่อริยาสะดุ้งเหมือนถูกไฟช็อตเธอรีบปัดมือเขาออกไปทันทีสายตาที่มองเขานั้นว่างเปล่าไร้ซึ่งชีวิตนนน้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความเสียใจผมขอโทษอริยาผมรู้ว่าผมทำผิดเขาพูดเสียงสั่นเครือด้วยความอับอายมันเป็นความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวเท่านั้นมันเกิดขึ้นเพราะความอ่อนแอของผมอริยาเงยหน้าขึ้นมองเขาช้าๆใบหน้าของเธอเปื้อนคราบน้ำตาจนซีดเซียวเธอพูดออกมาเป็นครั้งแรกตั้งแต่เห็นภาพนั้นเสียงของเธอแหบแห้งเหมือนคนขาดน้ำและน้องสาวชลมันเป็นความผิดพลาดด้วยหรือคำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกนน ไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้เขาทำได้เพียงก้มหน้าลงอย่างละอายอริยายันกายลุกขึ้นยืนอย่างทุลักทุเลความเจ็บปวดเปลี่ยนเป็นความแข็งแกร่งเธอรู้สึกได้ถึงพลังที่ถูกปลุกขึ้นมาพลังที่จะปกป้องความเคารพตัวเองเธอไม่ได้ร้องไห้อีกต่อไปแล้วเธอปาดน้ำตาออกจากใบหน้าอย่างเด็ดเดี่ยวไปเก็บของของคุณสนนฉันต้องการให้คุณออกไปจากบ้านนี้คำพูดของเธอชัดเจนและเฉียบขาดไม่มีความลังเลอยู่ในน้ำเสียงนนเงยหน้ามองภรรยาด้วยความตกใจอริยาคุณพูดจริงหรือเขาถามด้วยความหวังอันริบหรี่ใช่ฉันจริงจังมากฉันทนอยู่กับคนทรยศไม่ได้ ยิ่งเป็นคนที่ฉันรักและไว้ใจที่สุดถึงสองคนเธอพูดโดยเน้นทุกคำอย่างช้าๆนนพยายามจะอ้อนวอนขอโอกาสเขาพยายามจะจับมือเธอไว้แต่อริยาถอยห่างออกมาอีกครั้งผมจะทำทุกอย่างที่คุณต้องการโปรดให้โอกาสผมได้แก้ไขเถิดเขาพูดด้วยความหมดหวังและสิ้นฤทธิ์อริยาหัวเราะเบาๆเป็นเสียงที่น่ากลัวเธอส่ายหน้าด้วยความสมเพชตัวเองคุณแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนนความเชื่อใจมันแตกสลายไปแล้วและฉันไม่ต้องการซ่อมแซมมันอีก เธอเดินไปยังโต๊ะข้างโซฟาอย่างช้าๆหยิบกุญแจรถและกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาฉันจะไปอยู่โรงแรมสัก 2-3 วันในช่วงเวลา นั้นคุณต้องจัดการทุกอย่างนนท์มองตามร่างของภรรยาด้วยความมึนงงเขาไม่เคยเห็นอริยาเป็นแบบนี้มาก่อนหญิงสาวผู้ที่อ่อนโยนได้หายไปแล้วเหลือไว้เพียงหญิงแกร่งที่เต็มไปด้วยบาดแผลอริยาเดินไปยังประตูหน้าบ้านเธอไม่หันกลับไปมองนนท์อีกเลยความสัมพันธ์10 ปีจบลงแล้วอย่างสมบูรณ์ด้วยน้ำมือของน้องสาวและสามีเธอเองแสงอาทิตย์ยามเย็นเริ่มลับขอบฟ้าทิ้งไว้เพียงความมืดมิดภายในบ้านหลังใหญ่และความเจ็บปวดที่ไม่มีวันจางหายไปอริยาเปิดประตูออกไปสู่โลกภายนอกโลกที่ตอนนี้ดูเย็นชาและโหดร้ายกว่าเดิมมากเธอขับรถออกไปอย่างไม่ รีบร้อนทิ้งนนท์ไว้กับความเงียบและเศษซากชีวิตส่วนอ้อมน้องสาวของเธอก็ยังอยู่ข้างบนรอเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดไม่แพ้กันอริยารู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นการตัดสินใจครั้งใหญ่กำลังรอเธออยู่แต่ตอนนี้เธอขอเพียงแค่ความสงบจากความทรยศอันขมขื่นนี้ อริยาขับรถไปตามถนนที่คุ้นเคยแต่ตอนนี้ทุกอย่างดูแปลกตาไปหมดไฟถนนส่องสว่างแต่ไม่สามารถไล่ความมืดในใจได้เธอเปิดวิทยุเพื่อกลบความเงียบงันแต่ทำนองเพลงรักกลับบาดลึกในความรู้สึกเธอเลี้ยวเข้าสู่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลจากบ้านพนักงานต้อนรับยิ้มให้เธออย่างสุภาพแต่รอยยิ้มนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวเธอได้ห้องพักบนชั้น15วิวทิวทัศน์ยามค่ำคืนของกรุงเทพสวยงามมากแต่เธอกลับมองไม่เห็นความสวยงามใดๆห้องพักหรูหราแต่ให้ความรู้สึกว่างเปล่าอริยาทิ้งตัวลงบนเตียงนุ่มน้ำตาที่หยุดไปแล้วกลับไหลออกมาอีก ครั้งเธอปล่อยให้ตัวเองร้องไห้ออกมาจนสุดเสียงปล่อยความเจ็บปวดทั้งหมดให้ไหลออกมา ที่บ้านนนท์ยังคงยืนนิ่งอยู่กลางห้องรับแขกเขามองประตูที่อริยาเดินจากไปอย่างไม่เชื่อความรู้สึกผิดทุบตีเขาอย่างรุนแรงนนท์เดินขึ้นไปยังห้องนอนใหญ่อีกครั้งอ้อมนั่งร้องไห้อยู่บนเตียงโดยไม่สนใจเสื้อผ้าที่ยับยุยี่นนท์ปิดประตูห้องและยืนมองน้องภรรยาทำไมอ้อมนนท์ถามด้วยเสียงที่แหบพร่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้กับพี่สาวตัวเองอ้อมเงยหน้าขึ้นมามองเขาด้วยน้ำตามันไม่ใช่ความตั้งใจอ้อมขอโทษเธอพูดด้วยเสียงที่ขาดห่วงมันเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวอ้อมรักพี่อริยามากนะพี่นนท์แต่มันห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยนนทอ สายหน้านิ่งๆด้วยความปวดร้าวความรักแบบไหนกันที่ทำลายความสุขของคนอื่นความสุขของพี่สาวเธอเองด้วยซ้ำอ้อมก้มหน้าลงอีกครั้งอย่างสำนึกผิดนนท์รู้สึกเหนื่อยล้าเกินกว่าจะโกรธเขาเดินไปหยิบกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่อริยาให้เวลาเราจัดการทุกอย่างนนท์พูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดเธอเองก็ต้องไปจากที่นี่เหมือนกันอ้อมเงยหน้ามองนนท์อย่างตกใจเธอจะไปไหนไม่ได้นะพี่นนท์เราจะทำอย่างไรต่อไปดีอนาคตของเราละคำว่าอนาคตทำให้รอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏบนใบหน้าของนนท์อนาคตของเรานนท์ถามกลับอย่างเย็นชามันไม่มีอนาคตแล้วอ้อม เธอทำลายอนาคตของพี่สาวเธอและอนาคตของฉันก็ด้วยนนท์เริ่มเก็บเสื้อผ้าของเขาใส่กระเป๋าเสื้อผ้าทุกชิ้นที่อริยาเคยซื้อให้ความทรงจำทั้งหมดกำลังถูกบรรจุลงไปในนั้นเขาเหลือบมองอ้อมที่นั่งตัวสั่นอยู่บนเตียงพรุ่งนี้เช้าเธอต้องออกจากบ้านนี้ไปฉันจะโทรเรียกแท็กซี่ให้เธอนนท์พูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่มีการต่อรอง ที่ห้องพักโรงแรมอริยาเช็ดน้ำตาออกไปจากใบหน้าเธอรู้ดีว่าการร้องไห้ไม่ได้ช่วยอะไร ตอนนี้สิ่งที่เธอต้องทำคือเข้มแข็งเธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอย่างใจเย็นรายชื่อแรกที่เธอเลื่อนไปเจอคือเบอร์แม่มือของเธอสั่นเมื่อกดโทรออกเสียงแม่ตอบรับมาด้วยความห่วงใยอริยาบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แม่ฟังเล่าด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่เต็มไปด้วยรอยร้าวแม่เงียบไปนานมากหลังจากได้ยินเรื่องราวไม่มีเสียงตำหนิหรือแสดงความตกใจเกินเหตุมีเพียงเสียงถอนหายใจที่หนักอึ้งแม่เข้าใจนะลูกแม่รู้ว่าลูกเจ็บปวดแค่ไหนแม่จะจัดการ เรื่องอ้อมให้เองลูกไม่ต้องเป็นห่วงอริยารู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกอย่างน้อยเธอก็ยังมีครอบครัวอยู่เคียงข้างเธอตัดสายจากแม่ด้วยความรู้สึกมุ่งมั่นเธอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ดีกว่าเดิม เธอจะเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลังและจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอได้อีก เธอมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้งเห็นแสงไฟในเมืองยามค่ำคืนที่ส่องประกายคืนนี้คือคืนสุดท้ายที่เธอจะอ่อนแอพรุ่งนี้แสงอาทิตย์จะนำพาความเข้มแข็งมาให้เธอจะทวงคืนทุกสิ่งที่เป็นของเธอรวมถึงความสุขและศักดิ์ศรีของเธอด้วย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เรื่องจริงกำลังจะเริ่มเปิดเผยอย่าเพิ่งไปไหนเพราะตอนจบจะทำให้คุณต้องตกใจมาต่อเรื่องราวกันเลยครับค่ะ ไม่นานหลังจากนั้นโทรศัพท์ของอ้อมก็ดังขึ้นชื่อแม่ปรากฏบนหน้าจออย่างชัดเจนอ้อมรับสายด้วยมือที่สั่นเทิมเสียงของแม่ไม่ได้ดังแต่เต็มไปด้วยความผิดหวังแม่พูดกับอ้อมอย่างเยือกเย็นและเฉียบขาดสิ่งที่ลูกทำมันเกินกว่าจะให้อภัยได้อ้อมร่ำไห้และขอโทษแม่อย่างบ้าคลั่งเธอพยายามอธิบายถึงความผิดพลาดนั้นแต่แม่ไม่ยอมฟังคำแก้ตัวใดๆแม่บอกให้อ้อมกลับมาที่บ้านในทันทีไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้เช้าอีกแล้วไม่ต้องเอาอะไรมานอกจากเสื้อผ้าติดตัวอ้อมรู้สึกเหมือนถูกขับไล่ออกจากโลกนนท์ที่ยืนอยู่เงียบๆหันหน้าหนีไปเขาไม่กล ห้าสบตากับอ้อมอีกต่อไปแล้วอ้อมตัดใจเก็บของสำคัญเพียงเล็กน้อยกระเป๋าผ้าใบเล็กบรรจุเพียงแค่ความอับอายเธอก้มลงกราบเท้าของนนท์อย่างไม่มีศักดิ์ศรีอ้อมขอโทษพี่นนท์สำหรับทุกอย่างนนท์ไม่ได้ตอบอะไรเขายืนเหมือนรูปปั้นเขาทำได้เพียงมองอ้อมเดินจากไปน้องสาวของภรรยาเดินออกจากบ้านเงียบๆในค่ำคืนที่แสนมืดมิดและโหดร้าย นนท์มองดูความว่างเปล่าภายในบ้านทุกซอกทุกมุมเต็มไปด้วยเงาของอริยาเขาเดินกลับเข้าไปในห้องนอนเตียงขนาดใหญ่ดูอ้างว้างและเย็นชืดเขาเริ่มเก็บของตัวเองอย่างจริงจังทุกสิ่งที่จับล้วนมีความทรงจำเสื้อเชิ้ตที่อริยาเลือกให้ในวันเกิดเนคไทสีสวยที่เธอผูกให้ก่อนไปทำงานน้ำตาของนนท์หยดลงบนพื้นไม้เขาคิดถึงวันที่เขาสวมแหวนแต่งงานให้เธอคำสัญญาที่เคยให้ไว้ในโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์คำสัญญาที่เขาทำลายมันด้วยมือตัวเองนนท์นั่งลงข้างกระเป๋าเดินทางที่ปิดสนิทเขาไม่ได้รู้สึกถึงความรักใดๆกับอ้อมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเป็น ที่ยงความหลงผิดชั่ววูบแต่ผลของการกระทำมันทำลายทุกสิ่งเขานอนไม่หลับตลอดทั้งคืนนั้นเฝ้ารอแสงแรกของวันใหม่ด้วยความทรมานเมื่อนาฬิกาบอกเวลา 5:45 น.นนท์ลากกระเป๋าเดินทางลงบันไดมาเขาหยิบกุญแจบ้านวางไว้บนโต๊ะข้างกุญแจมีจดหมายสั้นๆฉบับหนึ่งเขียนด้วยลายมือที่สั่นเทิ้มของเขาเองเขาเดินออกจากบ้านหลังนี้ไปอย่างช้าๆทิ้งชีวิตที่สมบูรณ์แบบไว้เบื้องหลังรถแท็กซี่คันเก่าจอดรออยู่หน้าประตูนนท์ก้าวเข้าไปในรถด้วยความเหนื่อยล้าเขาไม่ได้หันกลับไปมองบ้านอีกเลยเพราะเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่บ้านของเขาแล้ว วะ อริยาตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงอาทิตย์ยามเช้าเธอรู้สึกถึงความเข้มแข็งที่เติมเต็มความอ่อนแอของเมื่อคืนได้หายไปหมดสิ้นเธออาบน้ำและแต่งตัวอย่างพิถีพิถันสวมใส่เสื้อผ้าสีสดใสและมีชีวิตชีวาเธอตรวจสอบโทรศัพท์อีกครั้งมีข้อความจากนนท์มากมายที่ไม่ได้อ่านข้อความขอโทษและคำอ้อนวอนมากมายเธอตัดสินใจลบมันทิ้งไปทั้งหมดทันทีไม่มีประโยชน์ที่จะย้อนกลับไปมองอดีตอริยาลงไปชั้นล่างเพื่อรับประทานอาหารเช้าเธอสั่งกาแฟดำเข้มๆหนึ่งแก้วความขมของกาแฟช่วยให้เธอรู้สึกตื่นตัวเธอหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กออกมาเขียนรายการสิ่ง งานที่ต้องทำอย่างเป็นระบบอันดับแรกคือการติดต่อทนายความอริยาโทรศัพท์หาคุณทนายวิภาวันทนายความผู้เชี่ยวชาญด้านคดีครอบครัวเธอเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดอย่างใจเย็นคุณวิภาวันรับฟังด้วยความเข้าใจและให้คำปรึกษาอย่างละเอียดรอบคอบเราจะเรียกร้องค่าเสียหายให้มากที่สุดนะคะทนายวิภาวันกล่าวอย่างหนักแน่นค่าเสียหายจากสามีและจากน้องสาวด้วยอริยารู้สึกโล่งใจที่เรื่องราวเริ่มเดินหน้าเธอไม่ได้ต้องการเงินทองอะไรมากมายแต่เธอต้องการให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นและต้องการให้ผู้ที่ทำผิดได้รับผลกรรมการเริ่มต้ ในใหม่ของอริยาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเข้มแข็งกว่าเดิมและเด็ดเดี่ยวมากขึ้น ที่บ้านพ่อแม่ของอริยาอ้อมเดินเข้ามาในบ้านอย่างเงียบงันใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสำนึกผิดและร่องรอยน้ำตาคุณหญิงนวลจันทร์ผู้เป็นแม่นั่งรออยู่ที่ห้องรับแขกท่านไม่ได้ลุกขึ้นมาโอบกอดหรือปลอบโยนลูกสาวคนเล็กแต่สายตาที่มองอ้อมนั้นเย็นชาและเฉยเมยอ้อมทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าผู้เป็นแม่เธอปล่อยโฮออกมาอย่างควบคุมไม่ได้แม่จ๋าอ้อมขอโทษเสียงของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแม่มองอ้อมด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนผิดหวังเสียใจและโกรธแค้นลูกรู้ไหมว่าลูกได้ทำลายอะไรลงไปเสียงแม่นิ่งเรียบแต่ทรงพลังมากลูกทำลายความไว้ใจของพี่สาวลูกลูกทำลายครอบครัวของลูกเองอ้อมสั่นเทิมจนพูดไม่ออกแม่ไม่ได้ถามถึงนนท์หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกเพราะอริยาเล่าทุกอย่างอย่างละเอียดแล้วจากนี้ไปลูกต้องอยู่บ้านแม่จะจำกัดการใช้ชีวิตของลูกทั้งหมดห้ามมาติดต่อกับนนท์ไม่ว่ากรณีใดๆห้ามโทรหาพี่อริยาจนกว่าพี่สาวจะพร้อมอ้อมพยักหน้าทั้งน้ำตาด้วยความยอมจำนนเธอรู้ว่าบทลงโทษนี้สมควรแล้วการกระทำของเธอทำให้ครอบครัวต้องอับอายคุณหญิงนวลจันทร์เดินจากไปอย่างช้าๆทิ้งอ้อมให้นั่งอยู่กลางความเงียบงันนั้นความสัมพันธ์แม่ลูกถู กปกคลุมด้วยรอยร้าวที่ยากจะประสาน วันต่อมาอริยาไปพบคุณทนายวิภาวันที่สำนักงานทั้งสองคนนั่งลงบนโต๊ะทำงานขนาดใหญ่เอกสารเกี่ยวกับการฟ้องหย่าถูกวางเรียงไว้ทนายวิภาวันอธิบายขั้นตอนทางกฎหมายในส่วนของนนท์เราจะดำเนินการฟ้องหย่าฐานเป็นชู้พร้อมเรียกค่าทดแทนความเสียหายทางจิตใจซึ่งตามกฎหมายไทยเราสามารถฟ้องได้สูงสุดและในส่วนของอ้อมน้องสาวลูกเราสามารถดำเนินการฟ้องเรียกค่าเสียหายได้เช่นกันเพราะถือเป็นการรบกวนความสัมพันธ์ในครอบครัวอริยาฟังทุกคำอย่างตั้งใจและสงบเธอรู้สึกเหมือนได้พลังกลับคืนมาการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเงินแต่เพื่อ ศักดิ์ศรีนนท์พยายามจะโทรเข้ามาอีกหลายครั้งแต่เธอไม่รับสายใดๆจากเขาอีกเลยทนายวิภาวันส่งจดหมายฉบับแรกถึงนนท์เป็นหนังสือบอกกล่าวการฟ้องอย่างเป็นทางการรวมถึงข้อเรียกร้องแบ่งสินสมรสและค่าทดแทนจดหมายฉบับนั้นถูกส่งไปที่บริษัทของนนท์สร้างความตกตะลึงให้กับเพื่อนร่วมงานบางคนชื่อเสียงของนนท์ที่เคยดีงามเริ่มสั่นคลอนเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องหาทนายความมาสู้คดีชีวิตที่เคยหรูหราของนนท์เริ่มดิ่งลงเหวเขาต้องย้ายไปอยู่ห้องเช่าเล็กๆอย่างโดดเดี่ยวความรู้สึกผิดและความเหงาถาโถมใส่เขานนท์พยายามโทรหา อ้อมอย่างบ้าคลั่งเพื่อขอความเห็นใจหรือคำปรึกษาสุดท้ายแต่อ้อมก็ไม่สามารถรับสายเขาได้เลยเขาสำนึกได้ว่าเขาได้สูญเสียทุกอย่างแล้วจริงๆส่วนอริยาใช้เวลาในช่วง2 สัปดาห์นั้นมุ่งมั่นกับการทำงานและการดูแลตัวเองเธอเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ไปออกกำลังกายและเข้าคลาสโยคะเพื่อให้ร่างกายและจิตใจแข็งแกร่งขึ้นเพื่อนๆที่ทราบข่าวต่างเข้ามาให้กำลังใจพวกเขายืนเคียงข้างอริยาอย่างเต็มที่เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขบ้านหลังใหญ่ที่เคยอยู่ร่วมกับนนท์ตอนนี้ถูกทนายความเข้าจัดการเรื่องทรัพย์สินอริยารู้ว่าเธอจะต้องกลับไปที่นั่นในไม่ช้าเพื่อเคลียร์สิ่งของและจบเรื่องราวทั้งหมดแต่ตอนนี้เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้าและความรักที่เคยมี ให้นนท์และอ้อมได้สลายไปหมดเหลือไว้เพียงบทเรียนอันล้ำค่าบทเรียนที่สอนให้เธอรู้จักเลือกและรักตัวเองเธอเข้าใจแล้วว่าความเข้มแข็งที่แท้จริงไม่ใช่การอดทนกับความเจ็บปวดแต่คือการกล้าเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษวันที่2ของการทำงานกับทนายวิภาวันแสดงหลักฐานการโอนเงินที่นนท์เคยโอนให้อ้อมแม้จะเป็นจำนวนเงินไม่มากแต่ก็เป็นหลักฐานมัดตัวหลักฐานที่บ่งชี้ว่าความสัมพันธ์ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวอริยาใจเย็นและเด็ดขาดในการเซ็นเอกสารเธอพร้อมที่จะก้าวข้ามทุกความเจ็บปวดพร้อมที่จะทิ้งนามสกุลของ นนท์ไว้เบื้องหลังและกลับมาเป็นอริยาคนเดิมที่สดใสและมั่นใจ เย็นวันนั้นอริยาขับรถกลับไปยังบ้านของเธอเป็นครั้งแรกในรอบ2 สัปดาห์ที่เธอได้กลับมาบ้านดูเงียบเหงาและว่างเปล่ากว่าที่เคยเธอเดินเข้าไปในห้องนอนที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของความเจ็บปวดเตียงถูกจัดเก็บเรียบร้อยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ร่องรอยของความทรยศยังคงฝังลึกในความทรงจำเธอไม่ได้รู้สึกโกรธอีกต่อไปเหลือเพียงความรู้สึกเมินเฉยเท่านั้นอริยาล็อกประตูบ้านอย่างแน่นหนาเธอไม่ได้ตั้งใจจะกลับมาอยู่ถาวรในตอนนี้แต่เธอมาเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของแสดงให้เห็นว่าเธอได้กลับมาทวงคืนทุกสิ่งแล้วเธอส่งข้อความซะ นอนถึงทนายวิภาวันฉันพร้อมแล้วที่จะไปศาลข้อความนั้นสั้นแต่หนักแน่นด้วยความมุ่งมั่นการต่อสู้ในศาลกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเป็นการต่อสู้เพื่อยุติความสัมพันธ์ที่ผิดพลาดและเป็นการประกาศอิสรภาพของอริยาอย่างแท้จริงอริยาขับรถออกจากบ้านด้วยรอยยิ้มบางๆรอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากความสุขแต่มาจากความสงบและความเด็ดขาดในจิตใจพรุ่งนี้จะเป็นวันเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิตเธอบทที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและอิสระ วันรุ่งขึ้นเป็นวันไต่สวนนัดแรกอริยาเดินเข้าสู่ศาลด้วยความมั่นใจชุดสูทสีขาวทำให้เธอดูสง่างามทนายวิภาวันยืนเคียงข้างเธอเสมอ เธอเห็นนนท์นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนนท์ดูซูบผอมและแก่กว่าวัยมากข้างๆเขาคือทนายความที่ดูเหนื่อยล้าอ้อมน้องสาวของเธอถูกเรียกมาเป็นพยานด้วยอ้อมนั่งก้มหน้าอยู่มุมห้องอย่างเงียบๆใบหน้าของเธอซีดขาวไร้สีเลือดสายตาของอริยาไม่ได้แสดงความโกรธมีแต่ความว่างเปล่าและความเฉยเมยเท่านั้น การไต่สวนเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการหลักฐานทั้งหมดถูกนำเสนออย่างชัดเจนเอกสารการโอนทรัพย์สินระหว่างนนท์กับอ้อมหลักฐานการนอกใจที่แน่นหนาไม่มีช่องโหว่ทนายวิภาวันพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นถึงความเสียหายที่ลูกความได้รับทั้งหมดนนท์ถูกซักถามและทำได้เพียงยอมรับไม่มีคำปฏิเสธใดๆหลุดออกมาจากปากเขานนท์มองอริยาด้วยแววตาสำนึกผิดสุดท้ายแต่อริยาไม่ตอบสนองใดๆทั้งสิ้นอ้อมให้การด้วยเสียงสั่นเครือและน้ำตายอมรับทุกการกระทำโดยไม่มีการแก้ตัว การตัดสินใช้เวลาไม่นานเกินคาดศาลอนุมัติการหย่าโดยทันทีและมีคำสั่งให้นนท์แบ่งสินสมรสทั้งหมดรวมถึงจ่ายค่าทดแทนทางจิตใจตามที่ร้องขอส่วนอ้อมน้องสาวก็ต้องรับผิดชอบค่าเสียหายเป็นการลงโทษที่ยุติธรรมและเด็ดขาดนนท์กับอ้อมยอมรับคำตัดสินอย่างจำนนพวกเขาต่างสูญเสียเกียรติและทรัพย์สินไปหมดความยุติธรรมได้กลับมาสู่อริยาและในที่สุด อริยาลุกขึ้นยืนอย่างสง่าผ่าเผยเธอจับมือทนายวิภาวันด้วยความขอบคุณก่อนเดินออกจากห้องพิจารณาคดีอย่างช้าๆเธอหันไปมองนนท์และอ้อมเป็นครั้งสุดท้ายทั้งสองคนนั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนถูกแช่แข็งภาพในห้องนอนวันนั้นมันจบลงแล้วจริงๆอริยาเดินออกมาสู่แสงอาทิตย์ด้านนอกความรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกเธอหยิบโทรศัพท์และโทรหาแม่ทันทีเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสุขและความโล่งใจตอนนี้เธอเป็นอิสระจากความเจ็บปวดแล้วเธอขับรถไปตามถนนมุ่งหน้าไปยังออฟฟิศใหม่ออฟฟิศที่เธอจะสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมาชีวิตบทใหม่ได้เริ่มต่อ หนขึ้นอย่างแท้จริงไม่มีนนท์ไม่มีอ้อมอยู่ในเส้นทางนี้อีกเหลือเพียงอริยาผู้แข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยวผู้ที่กล้าเดินออกมาจากเงามืดของความทรยศเธอรู้ดีว่านี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดชัยชนะเหนือความอ่อนแอและความรักที่ผิดหวังรอยยิ้มที่แท้จริงกลับมาประดับบนใบหน้าอริยาพร้อมแล้วที่จะโอบกอดอนาคตที่สดใสอนาคตที่เป็นของเธอเพียงผู้เดียว